สวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้วันนี้เราจะพาคุณมาดูรีวิวเต็มๆของ Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทั้งภายนอกภายในประสิทธิภาพราคาและสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ ถ้าคุณรักรถยนต์หรูและอยากรู้ว่ารถเรือธงของ Audi ตัวนี้มันคุ้มหรือไม่กับเงินที่เสียไปมาดูกันดีกว่าครับ ตอนแรกมาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Audi เอ แปด ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงไว้ ซึ่งภาพลักษณ์ที่สง่างามคลาสสิก แต่ก็มีรายละเอียดทันสมัยเพิ่มขึ้นมันเริ่มต้นด้วยกระจังหน้า grille ขนาดใหญ่รูปแบบ single frame ที่คมชัดมาพร้อมโลโก้ Audi ที่เด่นเป็นสง่าไฟหน้าเลดแบบ Matrix หรือ เอช ดี Matrix แอล อี ดี แล้วแต่รุ่นมีแถบ ดี อาร์ แอล ที่ออกแบบมาให้เฉียบคมให้แสงไฟที่ชัดเจนทั้งเวลากลางวันและกลางคืนบังแสงสูง High Beam ได้อัตโนมัติเมื่อตรวจจับรถฝั่งตรงข้าม ตัวโครงสร้างภายนอกตัวถังดูใหญ่โตหรูหราและลู่ลมมีเส้นสาย Aerodynamic Lines ที่ลื่นไหลจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายเสาหน้า A P I L S ลาดเอียงเล็กน้อย เสากลาง B P I L R และด้านหลังออกแบบให้ดูต่อเนื่องกันลดจุดตัดสายตาพวกกระจกข้าง Side Mirrors ขนาดใหญ่ติดไฟส่องสัญญาณเลดในตัวมีล้ออลลอยหลายแบบให้เลือกขนาดตั้งแต่ สิบเก้า นิ้ว เป็นมาตรฐานไปจนถึง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วในรุ่นสเปคสูงโดยมีลาย สิบ Y S P O K และล้อ Turbine Design ที่ให้ภาพลักษณ์หรูและแข็งแรงรถมีช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับตัวได้ตามสภาพถนนช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นลดแรงสั่นสะเทือน ด้านหลังมีไฟท้ายเลดแบบเต็มแถบ Light Bar ที่ลากยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งพร้อมดีไซน์โค้งเว้าลงเล็กน้อยเพิ่มความโมเดิร์นมี diffuser และท่อไอเสียคู่ที่ออกแบบให้ดูกลมกลืนกับตัวถังรายละเอียดโครเมียม หรือวัสดุตกแต่งเงาๆช่วยให้รถดูมีมิติยิ่งขึ้น พอพูดถึงภายใน Audi เอ แปด ปี สองพันยี่สิบหก นี่คือจุดที่หลายคนรอคอยจริงๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะเจอกับคาบินที่เงียบอย่างเหลือเชื่อฉนวนกันเสียงสะอาดห้องโดยสารออกแบบมาอย่างพิถีพิถันด้วยวัสดุชั้นดีหนัง Vulcanite หรือหนังคุณภาพสูงในรุ่น Luxury เย็บลาย Diamond Stitching โลหะและไม้แทรกตัวเป็นองค์ประกอบเสริมให้ดูสวยหรูแผงแดชบอร์ด Dashboard มีหน้าจอสัมผัส Touchscreens หลายจุดระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response ของ Audi ใช้งานง่าย ตอบสนองดีมีการรับรู้สัมผัส Haptic Feedback ในบางส่วน ที่นั่งด้านหน้าปรับได้หลายทาง ยี่สิบสอง Way Power Adjustable มีฟังก์ชันอัปเกรดเช่นการนวด Massage การปรับอุณหภูมิ เบาะระบายอากาศ พนักวางแขนอุ่น Heated Armrest พอขยับเข้าไปที่แถวหลังคุณจะสัมผัสได้ถึงพื้นที่วางขามากมายที่จริงแล้ว Audi ให้ตัวเลือก Luxury Reseat Package ที่แปลงแถวหลังธรรมดาให้เป็นเบาะ Bucket Seat สองตัวแยกด้วยคอนโซลกลาง ซึ่งถ้ามีตัวเลือกนี้จะมีทั้ง Heating Ventilation และ Massage สำหรับเบาะหลังด้วยบางรุ่นแม้ มีฟังก์ชัน Foot Massage ด้วยสำคัญคือเสียงโดยรอบเงียบมาก ไม่มีเสียงถนนดังเข้ามารบกวนทำให้การเดินทางยาวๆสบายสุดๆ ในเรื่องของเทคโนโลยีภายในมีระบบ Infotainment Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย หน้าจอแสดงผลเสมือน Virtual Cockpit ที่แสดงข้อมูลหลายอย่างเช่นความเร็ว แผนที่ แจ้งเตือนระบบความปลอดภัยต่างๆ บางรุ่นมี Head-Up Display ด้วยทำให้คุณไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนักเพื่อดูข้อมูลสำคัญ ทีนี้เรื่องประสิทธิภาพกันบ้าง Audi เอ แปด สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเครื่องยนต์ วี หก Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร กำลังราวๆ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า พร้อมระบบ ไมล์ Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ซึ่งช่วยในประหยัดน้ำมัน และให้แรงบิด ประมาณ สามร้อยหกสิบเก้า แอล บี เอฟ ที ที่รอบต่ำประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี เอ็ม ซึ่งหมายความว่าแรงบิดมาไวเวลาคุณเร่งออกตัวการส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ แปด Speed Automatic และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All-Wheel Drive Quattro ช่วยให้การขับขี่ทั้งบนทางตรงทางโค้งและสภาพถนนลื่นมีความมั่นใจมากขึ้น อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กมชั่วโมง หรือประมาณ ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ชั่วโมง อยู่ที่ราวๆ ห้าจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าเร็วสำหรับรถซีดานหรูขนาดนี้และสมรรถนะโดยรวมคือเน้นความนุ่มนวลและความสงบเมื่อขับขี่ไม่ใช่แค่แรง แต่คือประสบการณ์การขับที่พรีเมียมจริงๆ ในเรื่องของการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เอ แปด ใบฐานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม พี จี เมือง และ ยี่สิบหก เอ็ม พี จี ทางหลวง ประมาณการ Car and Driver บวกหนึ่ง ซึ่งถ้าแปลงเป็นระบบเมตริกอาจจะประมาณ แปดถึงเก้า กมลิตรในเมืองและดีขึ้นบนทางไกล มาที่เรื่องราคา Audi เอ แปด สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ ยู เอส เก้าสิบหก สามร้อยเก้าสิบห้า หรือราวๆนี้ในตลาดอเมริกา ราคาตั้งต้นสำหรับรุ่นพื้นฐาน True Car ถ้าคุณเลือกออปชั่นเสริมเช่น Luxury Package Executive Package เบาะนวด Massage Seats หน้าต่างกันเสียง Acoustic Glass ระบบไฟหน้าเลดที่ดีกว่า ที่นั่งหลังที่อัปเกรดและอื่นๆ ราคาจะเพิ่มขึ้นหลายหมื่นตามออปชั่นและตลาดแต่ละประเทศบวกภาษีนำเข้าหรือค่าขนส่งอื่นๆ อีกต่างหาก ส่วนในตลาดไทยหรือประเทศอื่นอาจแพงกว่านี้มากขึ้นกับภาษีนำเข้าและอากรรวมถึงออปชั่นที่นำเข้ามา ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่น่าสนใจใน Audi เอ แปด สองพันยี่สิบหก ถ้าจะสรุปโดยย่อมันคือรถซีดานหรูที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่สง่างามวัสดุในห้องโดยสารระดับพรีเมียมระบบเทคโนโลยี และความสะดวกสบายเต็มเปี่ยมสมรรถนะแรงพอสมควร และราคาที่อยู่ในกลุ่มสูงที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ สุดท้ายแล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อยากให้ผมเอารถหรูๆมาลองรีวิวแบบละเอียดอีกฝากกด subscribe ช่องเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ออปชั่นเจ๋งๆรีวิวล้ำๆจากผมขอบคุณมากที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม